เราอยากทานอาหารหรือทานข้าว
ฮะ
ที่ไม่มีสารเคมีตกค้าง
อ๋
อ่า
ครับ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเห็นผู้บริโภคที่เราเป็นคนผลิตข้าวแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้บริโภคก็ได้ทานอาหารที่ไม่มีสารเคมีตกค้าง
ครับ
เราอยากเห็นสิ่งแวดล้อม ซึ่งเมื่อก่อนเนี้เราบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ค่ะ
อืม
แต่ทุกวันนี้ในน้ำมีแต่ยาในนามีแต่สารพิษ ถ้าเราไม่ต้องใช้เคมีเลยล่ะ ไม่ว่าปุ๋ยเคมีไม่ว่าสารเคมีเนี่ย
ค่ะ
มันยังสามารถทำการเกษตรแล้วได้ผลผลิตมากกว่าได้ไหม เราก็เลยมาทดลองทำพอทดลองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จคำว่าอินทรีย์เนี่ยนะครับในความหมายก็คือเราไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ไม่มีการใช้สารเคมีคุมฆ่าหญ้า นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเรามาทำนาโยน เพราะทำนาโยนเนี่ยเป็นปัจจัยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีคุมฆ่าหญ้า
ใช้น้ำคุมแทน
ใช้น้ำคุมแทน
อ่า
ถ้าเรายังใช้ทำนาหว่านน้ำตมอย่างทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่ส่วนใหญ่นั้น ก็ต้องฉีดยาคุมยาฆ่าหญ้าทุกราย
ครับผม
มันก็ไม่สามารถทำอินทรีย์ได้